ปกติแบงค์อ่ะทำอาหารมานานแล้ว
ครับพี่ ฮะ
คนอื่นเคยกินไหม
เอาตรงๆนะผมเนี่ยทำกินเอง
ทำกินเองครับ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำให้คนอื่นกินนอกจากเมื่อก่อนผมเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นผมเคยเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นนะ
เหรอ
เออ
เปิดร้านอาหารญี่ปุ่นทั้งที่ทำอาหารญี่ปุ่นไม่เป็นเลย
เออ
เพราะว่าอยากเอาเงินมาหมุนไงเมื่อก่อนก่อนทำยูทูบทำเว็บไซต์เนาะกลัวบางเดือนจะไม่มีเงินหมุนเปิดไปเปิดวันแรกครับเชื่อไหม
ครับเป็นไงลูกค้าเต็มเลย
ขายดิบขายดี
ขายดีนี่ครับ
ขายดีขายดี
ขายดีขายดีขายดี
ลูกค้าเต็มนะมีอยู่สองโต๊ะ
เอออ๋อมีสองโต๊ะ
มีอยู่สองโต๊ะ
อ๋อ
สั่งมาเลยรายแรกเฮ้ยตายหาแล้วมิโซะซุปทำยังไงวะ
เอา
คือพี่เป็นเชฟเองด้วย
ไม่ใช่พอดีมีแฟนช่วยไว้คนนึงแต่ว่า
อ๋อ
ตอนนั้นยังไม่ได้ออกจากงานประจำ
ครับ
ผมออกมาก่อนไง
ครับ
ก็เลยแบบรอแฟนมาก็ไม่ได้แล้วลูกค้าเข้าแล้วว่ะ
เออต้องทำ
เปิด YouTube เลย นี่คือจุดกำเนิดการทำ YouTube เปิดดูเลย
เฮ้ยนี่พูดจริงเหรอเนี่ย
จริงจริง
แต่เปิดร้านแล้วนะ
เปิดร้านแล้วสักพักหนึ่งเฮ้ยลูกค้าเข้าพอดี นั่งเต็มเลยสองโต๊ะน้องขายอะไรอาหารญี่ปุ่นครับพี่
ครับ
อ๋อเข้าร้านมาเขายังถามอีกเหรอขายอะไร แต่งร้านแนวไหนวะเนี่ย
ไม่เมื่อก่อนอะสตรีทฟู้ดมันเป็นสตรีทฟู้ดญี่ปุ่นเมื่อก่อนไม่มีใครเปิดมันเป็นแนวใหม่เลย
อืม ครับ
29 39อะไรอย่างงี้นั่นแหละครับจุดกำเนิดเลยเปิดไปเปิดมาใช่ไหมเปิดมา1 ปีปิดร้าน
เอ้า
ลูกค้าเยอะเกินไป
เยอะเกินไปไม่ไหว
รองรับไม่ไหวเอาจริง
ครับอันนี้พูดจริงพูดเล่น
พูดจริงครับพี่ ยังมีรูปอยู่เลย
เราเคยจะได้ยินกันบ่อยนะว่าอยากทำอะไรเริ่มไปเลยไม่นึกว่าจะเริ่มไปเลยเลยเว้ยเริ่มไปเลยลูกค้าสั่งกูทำไม่เป็น
ครับ เออเดี๋ยวไปเรียนเอาใน YouTube
จริงจริงจริง